พักผ่อนเยอะๆ กินน้ำมากๆด้วย แล้วก็ ขับรถกลับดีๆล่ะ ถึงบ้านก็ไลน์บอกฉันด้วย
เป็นห่วงผมเหรอ
บ้า ห่วงอะไรเรา ฉันก็แค่บอก
เฮ้ยคุณคุณคุณ ผมขอโทษ ผมชอบคุณนะ
ฉันจะทำอะไรนายแล้ว ฉัน ซื้อขนมมาฝาก